สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาพี่คนไหนสนใจองค์ไหนนะ ภาพไม่ชัดยังไงนะ พี่สามารถโทรหาหนูได้เลยค่ะพี่หรือว่า add ไลน์มาได้นะคะ พี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะพี่จ๋าองค์แรกนะ องค์แรกจะประเดิมที่เป็นกล่องไม้จ้ะพี่เป็นกล่องไม้นะ เป็นกล่องไม้ด้านในจะมีเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะ อักขระรอยจารชัดเจนนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ พี่นะคะ เปิดมานะคะ พี่ขาสภาพด้านในจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากนะคะ พี่นะคะ ตามภาพไปนะคะ พี่นะคะ พี่ดูความเก่าของกล่องนะ พี่ดูความเก่าของกล่องจ้ะพี่จ๋านี่หนูได้มาสภาพนี้นะพี่ชุดนี้นะหนูขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ ชุดนี้หนูขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ นี่คือมีดนะคะ พี่เป็นมีดปากกานะ เป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่ตรงมีดก็จะมีรอยจารหลวงพ่อเดิมเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีรอยจารเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ นะจ๊ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นมีดนะคะ เป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ ตามภาพไปนะคะ พี่อันนี้ไม่ใช่งานนะคะ พี่ไม่ใช่งานนะทำมาจากกระดูกนะคะ พี่นะคะ รายการนี้ขอไปที่ 1,300 บาทนะจ๊ะพี่พร้อมกล่องนะ คุณลูกค้าจะได้พร้อมกล่องไปอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะ หนูเปิดแบ่งปันนะคะ พี่ใกล้ปีใหม่นะคะ พี่เผื่อว่าพี่ๆคนไหนท่านใดนะ จะซื้อเป็นของฝากให้กับผู้ใหญ่หรือว่ามิตรสหายนะคะ พี่นะคะ ตามภาพจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นกล่องไม้นะคะ พี่จะวัดความกว้างให้ดูนะ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ5 นิ้วครึ่งนะ ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ4 นิ้วจ้ะพี่จ๋านะคะ กว้าง4 ครึ่งนะ สูง4นะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ อีกฝั่งก็จะมีรอยจารเช่นกันนะคะ นี่คือฝั่งใต้ฐานนะ คะ พี่จ๋า 1,300 บาท ปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จ้ะพี่เป็นหลวงปู่ทิมนะ ภาพถ่ายนะ เป็นภาพถ่ายหลวงปู่ทิมจ้ะนะคะ พี่สวยงามมากจะมีตาปั๊มนะคะ พี่ส่วนด้านหลังก็จะเป็นขุนแผนปู่ทิมได้มีทั้งหมด9องค์นะ อันนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทนะพี่ปลายทาง50 บาทนะ ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทจ้ะพี่ถาถ้าเกิดคำนวณนะองค์ละ500นะพี่นี่หนู ขายยกชุดนะพอดีได้มาอย่างนี้ก็ขายตามสภาพที่ได้มานะคะพี่ ขายยกชุดเลยจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นขุนแผนปู่ทิมนะคะ พี่ตามภาพเลยนะคะ พี่นะคะ สวยงามจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่นะคะ เก่าๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทจ้า ส่วนรายการนี้แป๊บนึงนะจ๊ะพี่หนูเอาออกแป๊บนึงจ้ะพี่นะคะ ส่วนรายการนี้นะ จะเป็นพระบูชาจ้ะพี่รู้สึกเป็นพระบูชานะ เป็นของหลวงปู่สุขนะคะพี่ เป็นของปู่สุขจ้ะพี่นะคะ ถือไม้เท้านะ ตรงถักเขาเขียนว่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจ้ะพี่นะคะ ท่านจะถือไม้เท้านะคะ พี่เอกลักษณ์ของท่านจะถือไม้เท้านะ ตรงแผ่นนี้จะมีแผ่นทองนะตรงจีวรจะมีแผ่นทองอยู่1แผ่นนะพี่นะคะ ปู่สุขนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่อันนี้คือใต้ฐานนะใต้ฐานก็จะมีแผ่นทอง1แผ่นนะคะพี่พร้อมยันนะคะพี่ขานะคะถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจนะจ๊ะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูนะหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะนะคะ เป็นของปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋า 1,500 บาทเองจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นพระบูชานะ อันนี้เหมาะกับการให้ของขวัญมากเลยจ้ะพี่นะคะ ขึ้นบ้านใหม่ค่ะพี่ขึ้นบ้านใหม่นะหรือปีใหม่ค่ะพี่นะคะเหมาะมากเลยจ้ะพี่นะคะ เขียนว่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะนะคะพี่ปู่สุขนี่บารมีท่านล้นล้นมากนะจ๊ะพี่นะคะ นะคะพี่คนไหนที่ศรัทธาหรือบูชานะนิมนต์ไปอยู่บ้านได้นะคะพี่นะคะ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีนะ เรามาดูองค์เล็กๆกันต่อจ้ะพี่จ๋า องค์เล็กๆจ้า องค์เล็กๆนะประเดิมนั่นเป็นผ้ายันก่อนนะเป็นเสื้อยันจ้ะพี่ เป็นเสื้อยันพ่อเดิมนะ เป็นเสื้อยันจ้ะพี่นะคะ เป็นเสื้อยันหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่800 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะข้างๆก็อย่างที่เห็นนะข้างๆก็จะมีเชือกมัดอยู่2จุดนะคะพี่นะคะ เป็นเสื้อยันหลวงพ่อเดิมมีพศบอกนะ2482ไอ้2482ใช่ถูกแล้วจ้ะพี่นะคะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะพี่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นนี่ค่ะ หนุมานนะจ๊ะพี่นะคะ800 บาทจ้ะพี่จ๋าอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจนะพี่ไลน์หาหนูขอภาพเพิ่มเติมได้นะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจ้ะพี่นะคะ เป็นเสื้อยันหลวงพ่อเดิมนะคะพี่รายการนี้นะขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่นะคะ800 บาทจ้ะพี่ ปลายทาง50 บาทนะอันนี้ก็บอกเป็นตะกรุดหลวงปู่ทิมนะ เป็นลูกสะกดหลวงปู่ทิมจ้ะพี่เดี๋ยวซูมให้ดูนะนะคะ เป็นลูกสะกดปู่ทิมจ้ะพี่ลูกนี้ขอไปที่600 บาทพอจ้ะพี่นะคะ นะคะวางบนฝ่ามือนะอันนี้แม่ค้าซูมนะก็เต็มฝ่ามือจ้ะพี่นะคะ น่าจะเป็นเนื้อผงมั้งคะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่นะคะ600 บาทจ้ะ กิ่งจ้ะพี่กิ่งนะกิ่งนี้ขอไปที่800 บาทจ้ะพี่นะคะ ปู่ทิมเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นกิ่งปู่ทิมนะอันนี้ขอไว้ที่800 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าตะกรุดค่ะพี่เป็นข้อมือนั้นหลวงปู่สุขนะ เป็นของหลวงปู่สุขดอกเล็กๆจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่นะคะสวยงามมากข้างๆก็จะมีรอยจานนะ พี่เส้นนี้หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นข้อมือปู่สุขนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่700 บาทจ้ะอันนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะ แม่ค้าก็ไม่ทราบจ้ะพี่เหมาติดมานะเห็นแปลกดีนะ เขาก็บอกหนูแล้วค่ะพี่แต่หนูก็ลืมนะว่าชื่ออะไรจำไม่ได้จ้ะพี่ชื่อยาวเกินเนาะ อันนี้500 บาทพอจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จะพี่จ่ายเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่600 บาทจ้ะเนี่ยค่ะ มีรอยจานจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ700 600 บาทจ้ะพี่อันนี้ก็ไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะเขย่าเหมือนมีอะไรข้างในนะเนี่ย เขย่าเหมือนมีกิ่งด้านในนะพี่นะคะอันนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะ600 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะพี่ตะกรุดพ่อทาจ้ะพี่700 บาทจ้ะ นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะ500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ แปลกดีนะคะพี่ได้มาแบบนี้นะคะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นไม้อะไรนะคะพี่เพราะว่าบอลวิ่งเลยนะ500 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จะพี่เป็นสิ่งนะสิ่งจะพี่นะคะ สิ่งนี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าสิ่งหลวงพ่ออะไรนะพ่อกลวยหรือเปล่าไม่มั่นใจจ้ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้500 บาทจ้ะพี่จ๋ารกเป็นทารกนะ เป็นทารกเหมือน จับอะไรหรือดูดนมลงนักนะคะพี่นะคะ เป็นเนื้อไม่กระสิทธิ์นะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่มีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระนอนนะคะพี่เป็นพระนอนนะ พระนอนนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่นะคะพี่ดูความเก่าจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นตาปั๊มอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ตามภาพไปจ้ะพี่นะคะ เป็นพระนอนนะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่ขุนแผนนะขุนแผนใช่ขุนแผนไหม ถักลวดจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ ดูความเก่าจ้ะพี่500 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จะพี่ขุนแผนกูวัดใหญ่ชัยมงคลนะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ขุนแผนกูวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะอันนี้หนูไม่ทราบนะว่าเป็นสมเด็จอะไรนะคะพี่นะคะได้มาแบบนี้นะ500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็น เริ่มกรอบพลาสติกนะมองไม่รู้นะคะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่500 บาทจ้ะ หลวงพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นหนุมานถือธงนะคะพี่ตามภาพนะ พี่จ๋ารายการนี้นะหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงปู่สุขจ้ะเป็นเหรียญปู่สุขนะ รายการนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะพี่วัดช้างให้นะด้านหลังจะเป็นปู่ทิมนะคะพี่นะคะ เป็นกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้หลวงพ่อทวดจ้ะพี่นะคะอยู่ในนี่นะอยู่ในกรอบนะมองยากนิดนึงนะคะพี่จะถามว่าเก่าไหมเก่ามากจ้ะพี่นะคะ แม่ค้าก็หาว่าเก่าค่ะพี่นะคะแต่หนูว่าเก่านะจ๊ะพี่นะคะ ถ้าเกิดสนใจนะพี่ภาพไม่ชัดนะบางทีพลาสติกแสงมันสะท้อนเนาะเวลาแสงสะท้อนก็อาจลูกค้าจะมองตัดสินใจยากหน่อยนะจ๊ะพี่นะคะ อันนี้500 บาทพอจ้ะพี่ พี่จ๋าเหรียญปู่โต๊ะจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะเป็นทรงเหมือนใบโพธิ์จ้ะพี่จ๋านะคะด้านในจะเป็นเนื้อกระไหลทองนะ ตามภาพเป็นนะจ๊ะพี่นะรายการนี้นะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พระร่วงจ้ะพี่พระร่วงนะพระร่วงนี้หนูขอไว้ที่900 บาทจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่อันนี้ไม่ใช่รางปืนนะไม่ใช่พระร่วงรางปืนนะนะคะพี่ไม่ทราบว่ากุไหนนะหรือพระร่วงอะไรนะคะพี่นะคะได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ เนื้อจะออกแดงๆหน่อยๆนะก็แดงแบบ มองจากถ้าเรามองผ่านกล้องมันจะออกค้ำๆออกค้ำๆน้ำตาลนะแต่ถ้าดูจากเนี่ยผ่านตานะผ่านตาแม่ค้านะคะพี่ไม่ได้ดำนะคะพี่ไม่ได้ดำนะ เนื้อจะออกน้ำตาลเข้มๆนะน้ำตาลเข้มจ้ะพี่นะคะตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะพี่จ๋าองค์นี้900 บาทพอจ้ะพี่เดี๋ยวหลวงพ่อกล่อมค่ะพี่จ๋านะคะไม่ใช่หลวงพ่อจันไหมน่าจะพ่อจันมั้งคะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าเดี๋ยวหลวงพ่อจงจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญพ่อจงนะรายการนี้ค่ะพี่500 บาทจ้า พี่จ๋าเหรียญกรอบโบราณไม่ทราบที่ห่วงเชื่อมจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่หลวงพ่อทาจ้ะพี่จ๋าวัดพระเนียงแตกจ้ะเนี่ยค่ะ สภาพเก่าๆนะคะพี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะรายการนี้จ้ะพี่500 บาทจ้ะ หลวงพ่อกันจ้ะพี่นะคะ วัดพระญาติหรือเปล่าจ้ะพี่นะคะ เหรียญนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปูเอี่ยมจ้ะพี่ปูเอี่ยมปูเอี่ยมนี้500 บาทนะคะพี่ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อทวดจ้ะพี่อันนี้ไม่เลื่อมกรอบพลาสติกนะ500 บาทจ้ะเนี่ยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นปู่ทิมเช่นกันจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ ปู่ทิมจ้ะพี่พระนปกนะเป็นพระนปกปู่ทิมนะคะพี่นะคะวัดละหารไร่นะคะพี่นะคะ พี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญพ่ออีจ้ะพี่พ่ออีนะฉลุจับขอบนะ600 บาทจ้ะ พ่ออีฉลุจับขอบ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พี่ปากน้ำจะเริ่มกรอบนะแป๊บนึงนะ ปากน้ำเริ่มกรอบจ้ะพี่นะคะด้านหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้จ้ะพี่รายการนี้600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นลีลานะจ๊ะพี่ลีลานะ อันนี้หนูมองมาได้แบบนี้นะหนูไม่ทราบว่าเนื้ออะไรนะคะพี่นะคะ หนูไม่ทราบว่าเนื้ออะไรนะได้มาแบบนี้จ้ะพี่ลีลานี้500 บาทพอจ้ะ รูปหล่อโบราณจีนไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะรูปหล่อโบราณจีนจ้า รูปหล่อพระพุทธจ้ะพี่ไม่รู้ที่นะเนี่ยค่ะ เป็นรูนะคะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้500 บาทจ้ะพี่รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะ ไม่ทราบที่นะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ 500 บาทจ้ะ ปิดตาจ้ะพี่ อันนี้700 บาทนะนะคะพี่ พี่ดูความเก่า ด้านบนเหมือนมีงูหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ ได้มาแบบนี้นะ700 บาทจ้ะ ซุ้มกอจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะพี่ตามภาพเลยนะ500 บาทจ้ะ อันนี้ไม่รู้ที่นะคะ พี่ไม่ทราบว่าเขาเรียกพระอะไรนะด้านหลังมียันนะ เนื้อเบามากจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ ระฆังหลังค้อนจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ <coughs> เป็นระฆังหลังค้อนนะ500 บาทจ้ะปิดตาไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่ไม่ทราบว่าปิดตาอะไรนะ500 บาทจ้ะ หลวงพ่อเงินจ้ะพี่หลวงพ่อเงินนะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆผิวมันๆแบบอย่างนี้นะจ๊ะพี่500 บาทจ้ะ พี่จ๋าสมเด็จจ้ะพี่สมเด็จยาวนะหนูขอเรียกว่าสมเด็จยาวนะ500 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทนะสำหรับสมเด็จยาวองค์นี้นะโอเคนะจ๊ะพี่สนใจองค์ไหนนะแล้วภาพไม่ชัดนะพี่โทรหาหนูได้เลยนะคะพี่0840659180ค่ะรบกวนฝากกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีจ้า